ทักทายค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมต้นไม้ที่ออกดอกสีเหลืองสดใสสบายตา เป็นไม้มงคล และเป็นต้นไม้ประจำชาติไทย เนื่องจากมีดอกเป็นพวงระย้า สีเหลืองสดใส อันเป็นสีแห่งพระพุทธศาสนา และนอกจากนี้สีเหลืองยังเป็นสีประจำวันจันทร์อีกด้วย ซึ่งเป็นวันพระราชสมภพของรัชกาลที่เก้าแห่งราชวงศ์จักรี และคำว่าราชพฤกษ์ ซึ่งมีความหมายว่าเป็นต้นไม้ของพระราชา ต้นราชพฤกษ์ ต้นชัยพฤกษ์ ต้นคูณ หรือต้นโกลเด้นชาวเวอร์ จะออกดอกเป็นช่อกระจะ ลักษณะช่อห้อยระย้า ออกตามกิ่งหรือตามซอกใบ มีกลีบดอกห้ากลีบ มีเกสรตัวผู้ที่มีขนาดแตกต่างกันถึงสิบอัน มีกลิ่นหอมอ่อนๆ เมื่อดอกร่วงโรยจะมีผลหรือฝักยาวมากถึงประมาณห้าสิบเซนติเมตร ฝักอ่อนมีสีเขียว ฝักแก่มีสีดำ ภายในฝักจะมีเมล็ดแบนๆ เรียงซ้อนกันแน่นในฝักเป็นจำนวนมาก เป็นไม้มงคลซึ่งคนไทยมีความเชื่อว่า การปลูกต้นราชพฤกษ์ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ จะทำให้บ้านร่มรื่น ร่มเย็นเป็นสุข และมีความเจริญรุ่งเรือง และจะช่วยเชิดชูให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี เนื่องจากเป็นต้นไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ประจำชาติไทย ถ้าชอบแบบนี้ช่วยกดติดตามและให้กำลังใจสำหรับคลิปนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ